สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการ วิธีการจัดการอารมณ์วัยว้าวุ่นนะคะ วัยรุ่นเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกายและก็อารมณ์และก็ความคิดค่ะ ความรู้สึกหลากหลายเช่นความโกรธความเศร้ากังวลหรือว่าสับสนถือว่าเป็นเรื่องปกติมากค่ะสำหรับวัยรุ่น การเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์อย่างเหมาะสมจะช่วยให้ชีวิตวัยรุ่นสมดุลและก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ อารมณ์วัยรุ่นคืออะไร อารมณ์วัยรุ่นนะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนค่ะแล้วก็สิ่งแวดล้อมส่งผลต่อความคิดพฤติกรรมและความสัมพันธ์กับผู้อื่นค่ะ ตัวอย่างอารมณ์ที่พบบ่อยนะคะก็คืออารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายความเครียดและกดดันค่ะ แล้วก็จะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ ทำไมเราต้องจัดการอารมณ์ อารมณ์นะคะส่งผลต่อสุขภาพจิตค่ะหากไม่จัดการอารมณ์อาจเกิดภาวะความเครียดหรือซึมเศร้าค่ะ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ การควบคุมอารมณ์นะคะช่วยให้สื่อสารและเข้าใจกันได้ดีขึ้น อารมณ์นะคะยังส่งผลต่อการตัดสินใจค่ะลดโอกาสทำสิ่งที่ผิดพลาดเพราะอารมณ์พาไปค่ะ อารมณ์ยังเพิ่มความสุขในชีวิตได้ค่ะเมื่อเราเข้าใจอารมณ์แล้วตัวเองก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสมดุลค่ะ เรามาดูวิธีการจัดการกับความโกรธของเรากันนะคะ อันดับแรกนะคะให้เราหยุดและหายใจลึกๆก่อนตอบโต้ทันทีค่ะเราสามารถนับ1ถึง10หรือว่าเดินออกจากสถานการณ์ตรงนั้นที่ทำให้เราโกรธได้ค่ะ เราควรหาวิธีระบายที่ไม่ทำร้ายตัวเองแล้วก็ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยค่ะ เช่นการออกกำลังกายหรือการเขียนบันทึก หรือเราสามารถนะคะพูดคุยกับคนที่เข้าใจเพื่อหาทางออกได้ค่ะเช่นที่ปรึกษาหรือว่าเพื่อนสนิท นะคะก็พ่อแม่ค่ะ เรามาดูวิธีการรับมือกับความเศร้ากันนะคะ ยอมรับความรู้สึกของตัวเองและให้เวลาตัวเองค่ะ เราสามารถหา คนพูดคุยได้ค่ะเช่นเพื่อนครอบครัวหรือว่าที่ปรึกษา หรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายเช่นฟังเพลงดูหนังหรือว่าทำงานอดิเรกค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าการเศร้านานของเราเนี่ยผิดปกติใช่ไหมคะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะเช่นจิตแพทย์นะคะ เรามาดูวิธีการลดความเครียดและความกังวลนะคะ จัดลำดับความสำคัญของงานและภาระหน้าที่ค่ะแบ่งเวลาพักผ่อนนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ เราสามารถฝึกหายใจลึกๆหรือว่าทำสมาธิเพื่อให้ใจสงบได้นะคะ บางทีนะคะเราออกกำลังกายเพื่อช่วยลดฮอร์โมนความเครียดได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องอารมณ์กับความสัมพันธ์นะคะ การเข้าใจอารมณ์ของตัวเองนะคะ ช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นค่ะ ฝึกสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ค่ะ ไม่ใช้คำพูดที่รุนแรงหรือว่ากระทบจิตใจคนรอบข้างนะคะ ใช้คำพูดที่ดีและก็เป็นผู้ฟังอย่างตั้งใจนะคะ เราควรเห็นใจและเข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าเข้าใจอารมณ์ตัวเองอย่างเดียวนะคะ แล้วเราก็ไม่ควรตัดสินคนอื่นเร็วเกินไปค่ะ โดยที่ไม่มีเหตุผล ถ้าเรารู้ว่าเมื่อไรควรเว้นระยะห่างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งให้มันมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ค่ะ เป็นวิธีการจัดการอารมณ์วัยว้าวุ่น หรือว่าวัยรุ่นอย่างพวกเรานะคะ ขอจบวิธีการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ